Your
Very clear, right?
very clear and bright. คุณชมพู่วันนี้นะคะก็สดใสมาก ๆ เลย แล้วก็พร้อมที่จะมาเปิดตัว Original Content Creator ของเราด้วย สามท่านค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเล่าสักนิดหนึ่งนะคะว่า Original Content เนี่ยมันคืออะไร แล้วมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ First of all, Ali, could you please share us about what is K O L original content and what is the importance of it?
Okay, so first of all, K O L uh, Management, it's, um, we call ourselves a creative company, and we've been doing this for almost five years. We work with talent, creative people, artists, celebrities, stars, singers, you know. So we work with talented people, and we create and curate content with them. So that's our core job, our core, you know, business. So it made a lot of sense for us to come up with this and come, come up with K O L Style and all these different original content.
นะคะ
ค่ะ
เรื่อง original content เนี่ยมันแตกต่างกับ content creator ปกติยังไง
หมายถึงว่าถ้าเป็นในใน part ของของเอ่อของ
อืม
My Material World
ค่ะ
หรือว่าหมายถึงในฝั่งของเราเนาะ
อ่าค่ะของของ
ค่ะ
My Material World ด้วยก็ได
อ๋อของ My Material World ค่ะก็คือจริงๆแล้วอยากอยากจะเล่าเท้าความนิดนึงว่าอย่างที่คุณอาลีบอกนะว่าเราก็เป็นคนที่เอ่อ
้ ค่ะ
เค โอ แอล เองก็เราก็เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่ผลิตคอนเทนต์เนี่ยนะคะแต่ว่าตัวชมเองเนี่ยก็มีโอกาสที่เอ่อได้ทำคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ว่าในส่วนของ YouTube เนี่ยก็คือว่ายังไม่ได้เรียกว่าลงมาแตะแบบว่าอย่างจริงจังมากที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นผ่านรายการอื่นๆ
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นทั้งของ
ค่ะ
เค โอ แอล เอง หรือว่าทางบริษัท partner ของเราเช่นกับทาง L'Officiel หรืออะไรเงี้ยที่ผ่านมาเราก็จะมี เค โอ แอล Sharing มีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะทีนี้ก็มาถึงจุดที่ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีคอนเทนต์ที่เราอยากจะแชร์อยากจะอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะลงมาแตะ YouTube นานแล้วพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมามาคุยกันกับในส่วนของคุณอาลีแล้วก็คิดว่าจริงๆไลฟ์สไตล์ของคุณยายหรือว่าตัว My Material World เองเนี่ยเราก็มีเรื่องราวที่เราอยากจะเล่าโดยที่ไม่ได้เป็นในมุมในในส่วนของชมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในมุมที่แพลตฟอร์มอื่นๆเคยถูกเล่าแบบนั้นแต่ว่ามาในผ่านในมุมมองของชมอะไรเงี้ยค่ะและในส่วนของครัวยายหนิงเองซึ่งก็คือเป็นเป็นโลกหนึ่งเป็น
อืม อืม
part หนึ่งของชมเหมือนกันเพราะว่าก็คือเป็นครอบครัวเราอะไรเงี้ยนะคะ
โลกทั้งใบเลยนะคุณแม่
ใช่ก็เป็นโลกของเราอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าก็เออเราก็มีอะไรดีๆที่อยากจะแชร์เพราะว่าอย่างที่บอกนะในฐานะของคนที่
ค่ะ
เอ่อทำคอนเทนต์เนาะชมคิดว่าความรับผิดชอบส่วนหนึ่งของพวกเราก็คือว่าเราอยากจะแชร์ประสบการณ์หรือว่า vibe ดีๆอะไรอย่างเงี้ยออกมาอะไรเงี้ยซึ่งคนจะชอบหรือไม่ชอบหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ไม่รู้แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเราอยากจะ
อืม
create good vibe หรือว่าอะไรที่แบบว่าเออพอจะแบบว่าเป็น inspiration ให้กับคนได้อะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นตัวเรา
มันเป็นวิธีเล่าที่เราแบบอยากจะเล่าจริงๆ แล้วก็รวมถึงครัวยายหนิงด้วยก็คือเป็นตัวยายเนี่ยแหละแต่ว่าชมเองก็ดูทุกเทปดูทุกทุกๆแบบว่าทุกๆส่วนประกอบเนี่ยแหละค่ะ
อืมค่ะ คุณชมก็แอบมีแง้มๆนะคะ ถึงเด็กปั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในช่วงต่อไปนะคะ Ali, I have heard that you have been doing many good vibe content during the pandemic. Could you please share us a little bit more about that?
Well, first, I think a lot of people know that our business, we've been doing this for more than twelve years. And uh, during the pandemic and before the pandemic, we started a, a project called K O L Sharing
Mm-hmm.
with our company. Basically, the idea was just to help using the voice we have, because we work with celebrities and people that are pretty famous, using our voice and spreading good vibes and um, ins- inspiring people. Sometimes it was C S R, but sometimes it was more about educational. Um, and I think it led us to realize that working on organic, original, true content was the way to go for us, because we actually appreciate it and the people who work with us appreciate it too. Um, and I think it, it kind of taught us a lot.
อืมค่ะก็กว่า สิบสอง ปี เค โอ แอล เองก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับ Celebrity นะคะ แล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นแรงบันดาลใจต่างๆ มากมาย ดังนั้นก็อยากเดี๋ยวก็รอติดตามกันได้นะคะ แม่ชมคะทราบมาว่าไปหาช้างแล้วก็ไปหาเด็กๆ
อ่า
ที่ทุรกันดารมาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็นในส่วนของก็เป็นในส่วนของ เค โอ แอล Sharing จริงๆอันนั้นเป็นเราทำกันตั้งแต่ต้นช่วงก่อน pandemic นะคะใช่ค่ะก็อย่างที่คุณอาลีบอกเนี่ยแหละค่ะก็จริงๆจากการที่เราก็ทำงานร่วมกันกับ content creator หรือว่าเซเลบหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยก็ apart จากเรื่องที่แบบว่าเป็น business เป็นเรื่องอะไรที่เราทำกันอะไรเงี้ยก็ในฐานะที่เราก็เป็น partner กันทำงานด้วยกันมาบางทีก็ชวนกันมาทำอะไรดีจริงๆคือไม่ใช่แค่เฉพาะเทปของชมนะที่ไปในเรื่องของช้างเลยแต่ยังมีอีกหลายๆเทปที่แบบว่าเอ้ย
อืม
มันน่าประทับใจมากแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราก็จะเราต้องกลับมาทำอีกนะคุณอาลีในในส่วนของเค
ขอบคุณ
โอ แอล Sharing อ่า
จริงๆยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง GOT You เนาะที่วันนี้ GOT ไม่อยู่แต่ว่าเขาก็มาจอยหลายหลายครั้งกับเราเนาะ
อื
ค่ะ
ม ก็เลยเดี๋ยวจะเป็นที่มาของอีกรายการสำคัญด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อ ช่วงนี้ขอบคุณคุณอาลีนะคะ Thank you very much for sharing us about K O L and what you have been doing so far.
ค่ะ
คุณชมเมื่อสักครู่ก็แอบแง้มๆถึงรายการที่
แง้มไปเยอะเลย
ไม่แอบหรอกเยอะจริงจังเลยนะคะแต่ว่าเป็นรายการที่ทุกท่านผู้ชมจะได้รู้จักกับตัวตนจริงๆในแต่ละวันทำอะไรบ้างที่เป็นคอนเทนต์ที่ทางคุณชมเองตั้งใจว่าอยากจะสร้างสรรค์คอนเทนต์แบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงดีกว่าไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ได้ค่ะได้
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้กับ My Material World ด้วยค่ะ
มันก็ไม่ได้มาจากเราทั้งหมดอะไรเงี้ยวิธีการเล่าเรื่องหรือว่าวิธีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราบางทีมันก็มีเรื่องของเป็นมุมมองของโปรดิวเซอร์คนนั้นโปรดิวเซอร์คนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจากการที่เราเสพรายการ
อืม
YouTube เราก็รู้ว่าเอ้ยเราชอบดูคอนเทนต์แบบนี้เรารู้สึกว่าลักษณะอย่างเงี้ยเราดูแล้วเราสบายใจเรา feel good แต่เราไม่รู้นะว่าคนอื่นจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเออเราดูแบบนี้เราดูได้เพลินๆเรื่อยๆแล้วก็ชมว่าหัวใจสำคัญที่สุดก็คือว่าความ
อืม
real แล้วก็ความออร์แกนิกเพราะว่าเออชมว่าโจทย์ของคือการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คนเป็นดาราอยู่แล้วแล้วอยู่ๆกระโดดมาทำ YouTube และการที่เอ่อ
อืม
viewer เนี่ยเขาให้เวลากับเราเป็นแบบหลักสิบนาที
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันต่างจาก TikTok หรือว่า Instagram หรือแบบอะไรเงี้ยอ่ะที่มันสั้นๆการที่เขาแบบว่าให้เวลาเราขนาดนี้แปลว่าเขาน่าจะอยากรู้จักเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นชมว่าเอ่อหัวใจของการที่จะอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ชมว่ามันก็น่าจะเรื่องเป็นน่าจะเป็นความ
ที่สั้นๆอืม
real แล้วก็ความออร์แกนิกแล้วก็ความที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาแตะเราได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ที่เราคิดเวลาที่เราทำ
ค่ะ อืม คิดเองจากมุมมองตัวเอง produce เองนะคะ แล้วก็มีถ่ายให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ
นะ ก็รอติดตามกันได้ค่ะ สามารถไป subscribe ได้ที่
ที่ My Material World ค่ะ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณชมพู่นะคะ แต่คุณชมพู่จะยัง
ค่ะ
อยู่กับเรา เพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งเด็กปั้นให้ถึงฝั่งฝันก่อน
อ๋อใช่มีเด็กปั้นอีกหนึ่งท่านนะคะ
<laughs> เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเชิญคุณชมพู่มาคุยต่อนะคะ
ได้ค่ะ
นอกจาก My Material World นะคะ ก็มีอีกรายการหนึ่งค่ะ ก็คือรายการชื่อว่า GOT You เชิญชมค่ะ
สวัสดีครับ ผมก๊อตจิรายุนะครับ ก็ วันนี้อยากจะมาฝากรายการ YouTube ของผมนะครับ จริงๆแล้วเป็นรายการ YouTube รายการแรกเลย ใช่ รายการแรกอย่างเป็นทางการเลย ซึ่งผมกับ เค โอ แอล เนี่ยตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์จากการศึกษาแล้วก็จากการสังเกต ทั้งชีวิตทั้งการทำงาน ทั้งเรื่องราวต่างๆที่ผมกับทางทีมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ ซึ่งจุดมุ่งหมายของ รายการนี้นะครับก็คืออยากให้คนเนี่ย ค้นพบศักยภาพที่อยู่ในตัวเอง เกิดการตั้งคำถามกับตัวเองแล้วทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นเพราะผมมีความเชื่อว่าถ้าเรารู้จักกับสิ่งใดแล้วเราจะจัดการสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดี ขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ GOT You กับคุณก๊อตจิรายุค่ะเลย
พัก
เรียวจริงอะไรจริงขอเสียงปรบมือให้กับครัวยายหนิงค่ะและขอต้อนรับคุณยายหนิงวารีหน่อแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดียูทูบเบอร์ซุปเปอร์สตาร์ของเรา
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอ้ยจะบอกว่าติดตามครัวยายหนิงเพราะว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะเขาชอบทำอาหารกันแล้วก็คุณยายหนิงเนี่ยจะมีไลฟ์สไตล์ที่แบบน่ารักอะสบายๆแล้วมีการทำอาหารที่สัมผัสได้เลยว่าเออทำจริงอะไรจริง กินจริงด้วย <laughs> นะคะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ทำแล้วก็กิน ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่ารูปแบบรายการที่คุณยายหนิงตั้งใจทำร่วมกับลูกสาวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่าลูก ก็ตั้งใจทำคือคอนเซ็ปต์จริงๆเลยนะก็คือ
ค่ะ
ชวนปลูก ปลูกผักปลูก ชวนปลูกชวนปรุง
ค่ะ
ก็
ซึ่งขึ้นด้วยดีอย่างมากเลยนะ
ค่ะ
สำหรับพืชพันธุ์ของคุณยายนะคะ
ค่ะ
อืมก็จะมีเทคนิค
ไม่ อ่าไม่ได้มีอะไรมากมายก็ดูแลมันไปตามสภาพ
อื
ก็
ม
คือเราคือเรารู้จักนิสัยของผักอ่ะ
นี่ รู้จักนิสัยผักดูแลตามสภาพนะนี่
คือผักอะไรชอบอันไหนเราก็ เราก็ดูแลมันไปอย่างนั้น
แน่จัดให้เขานะแบบเต็มที่เลยนะคะนอกจากปลูกผักปลูกแบบพืชสวนครัวเต็มบ้านเลยนะคะทำอาหารด้วยคุณยายคะปกติลูกสาวหลานๆนี่ชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษคะ
ค่ะ ก็ชอบทั่วไปอ่ะคุณอารยาเขาก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาจะกินอาหาร อ่า อีสานหรือว่าอาหารไทยทั่วไปเขาก็ กินทุกอย่าง
อืมบางวันคุณแม่ก็มีทรัฟเฟิลบ้างนะคะ
อ๋อไม่ค่ะ มันแพง
เออนะแต่ว่าลูกสาวแบบกินหลากหลายนะคะพูดถึงเรื่องเมนูเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณยายหนิงมีสามเมนูที่จะมาสาธิตให้เราได้ชมด้วยซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นกลิ่นอายของคอนเทนต์ Good Vibe ของคุณยายหนิงนะคะที่จะทำให้ทุกท่านได้รับชมนอกจากชม My Material World ชม GOT You ยังมาใจฟูกับครัวยายหนิงได้ด้วยสามเมนูวันนี้มีอะไรบ้างคะ
อ๋อมีซี่โครงหมูย่างจิ้มแจ่วอีสาน
อือหือ
แล้วก็มีสลัดผักรวม
อันนั้นแน่
แล้วก็ทำน้ำสลัดแบบคลีน
โอ้นะ
แบบ เพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ
คือเพื่อสุขภาพด้วยสวยด้วยแบบนี้นะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณยายแบบพร้อมรับเต็มที่เลยนะคะ คุณยายถามว่าเราไปทำกันดีกว่าไหมคะ วันนี้สำหรับสามเมนูก็จะมีซี่โครงหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ
ดีค่ะ
มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ เรามีผู้ช่วยของคุณยายค่ะที่สุด Exclusive จริงๆต้องขอเรียนเชิญด้านในเลยนะคะ Chef thank you very much for joining us this hour ดีกว่าค่ะ
ค่ะ เราจะทำอะไรก่อนดีคะ
Oh, let's start from the ribs or
Pork ribs.
the sauce.
โอเค
เรามาเริ่มจากนี
Perfect.
อ่า
่
ครกอยู่นี่
ครกก็มา สากก็มี ครกอยู่นี่ เชฟเอารากผักชีให้
โอเคอ่าเราจะไม่เราจะไม่ทำเยอะมากนะคะเพราะว่า
อืม
ทำให้ดูค่ะ
Oh, chef, and I have heard that we will be serving this special jiao dipping sauce here.
You will find you will find this recipe in our restaurant. Yes.
เชฟบอกว่าเดี๋ยวจะแอบลักสูตรคุณยายนะคะ คุณยายคะโขลกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโขลกอะไรอยู่คะ
อ่าก็มีสามเกลอนะคะ
อื ม
อ๋ออ่าอันนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วง่ายๆค่ะ
ง่ายของคุณยายหนิงหรือเปล่า
อ่าไม่หรอกใครๆก็ทำได้ค่ะคนไทยก็นิยมอยู่นะคะ
อ่าสามเกลอ
ทุกทุกบ้านมีสามนี่แหละ
ค่ะ ก็จะเป็นพริกไทยนะ พริกไทยรากผักชีแล้วก็กระเทียมใช่ไหมคะคุณยายหนิง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ขอเรียนเชิญมาถ่ายใกล้ๆได้เลย
แรงๆหน่อยไม่ไม่ไม่ละเอียด
อาจจะโชคดีได้ชิมต่อเลยด้วยนะคะ คุณยายบอกแรงๆนิดหนึ่งอ่ะ <laughs> มีเทคนิคในการตำสามเกลอไหมคะคุณยายหนิง
อ่า อ่าเทคนิคก็คือออกแรงค่ะ
โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ ปาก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 อันนี้คือเทคนิคของคุณยาย
ออกแรงเท่านั้น
<laughs> ส่งชื่อเด็กปั้นแม่ชมจริงๆเลยนะโป๊ะบะมาก <laughs> อ่าอ่าโขลกสามเกลอนะคะ ซึ่งถือเป็นวัตถุดิบสำคัญเลยที่เราจะนำมาใช้ในการหมักหมูในวันนี้นะคะอืม
โอเค ได้ที่แล้วค่ะ
Skill คุณยาย Your English is really good, it's excellent.
Thank you.
Wow.
Thank you พี่ชม
เอาจริง โอ้รู้สึกประทับใจแล้วก็ทึ่งมากเลยอ่ะคุณยายอ่ะคุณยายหยอกอะไรล่ะคะเนี่ย
อันนี้แม็กกี้ค่ะฝาเขียวนะคะ
อื มทำไมถึงใช้สูตรนี้คะคุณยายขา
อ๋อ
นี่
ไม่รู้ เหมือนกันชอบค่ะ
หอมเนาะ เห็นว่าเขาเป็นแม็กกี้สูตรกลมกล่อมที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ มีกลิ่นหอมกลมกล่อมนะ
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรมากนะคะ
ใส่น้ำแข็งด้วยไหมคะคุณยายกระดกเลย
โอเคนะ
อ่าอันนี้เห็นเขาบอกว่าเหยาะก็ได้ หมักก็ได้ จิ้มก็ดีนี่
ใช
โอ้โห
่ เราก็คลุกคลุกเคล้าเคล้าให้มันทั่วทั่วแล้วเราก็ไปย่างได้เลยค่ะ จริงๆแล้วนะถ้าเราทำจริงๆเราต้อง ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงจะดีค่ะ
อ๋อหมักครึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
หลักๆเลย อ๋อซีอิ๊วหวานนี่เราไม่ได้เน้นเอารสชาติ แต่ว่าเราเอาให้มันสีสันสวยงาม
ให้มันดูสีสวยงาม
อืมให้เหมือนคนทำใช่ไหมคะ
โอ้ยเขิน
เขิน
โอเคเชฟ
หมักยังเมามัน
เรา
Thank you so much. We can we can cook it inside actually.
Can we use this this
โอเค
We prepare we
pan?
อ่าเอาไปข้างในกันแล้วกัน
prepare, we prepare inside already.
อ่า
อันนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ โอเค
นี่
อ่า
เหยียบถังขยะแบบเซเลบ
ต่อไป ต่อต่อไปจะทำน้ำสลัด
อ่า
เอ๊ะ
now it's time for the
เอ๊ะ อันนี้ถ้าอันนี้ทำให้ดูแต่คุณยายทำมาแล้วจากบ้านเต็มกระมัง
เอาคุณยายค่ะ เราต้องโชว์นิดนึงเต็มกำมังนี้พอทุกคนแน่นอนใช่ไหมคะ
อ่า โอเคค่ะ
อ่า
อ่าเสร็จแล้วก็กระเทียมสับหรือกระเทียมบดก็ได้
ว้าว
หนึ่งช้อน
โอ้ค่ะ
โอเค
อันนี้ทำไมเราถึงใส่น้ำด้วยคะคุณยายหนิง
อ่าเพื่อเจือจางคือไม่ให้มันมัน
เข้มเกิน
เลี่ยน
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็คืองาค่ะ
ใส่งาขาวใส่กระเทียม คุณยายหนิงถามเรื่องทำอาหารหน่อยได้ไหมคะ คือฝึกทำอาหารเนี่ย
ได้ค่ะ
ฝึกมาจากไหนเรียนไหมหรือว่าเก็บประสบการณ์ยังไงบ้างคะ
อ่าขโมยจากขโมยจาก ไม่ได้เรียนค่ะ
ก็ครูพักรักจำมา
ขโมย ค่ะ
อืม พริกไทย
เอ๊ะอ่าอันนี้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ
ว้าว ตอนนี้เราก็ไม่ปรุงเรากะเอาเนาะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ
จะเอา อ่าน้ำมันมะกอกนะคะ
อืม
น้ำมันงาค่ะน้ำมันงานี่ลดลงมานิดนึง
ใส่น้ำมันงาด้วยเพื่อความหอม
เอ
อ๋อนั่นนั่นแน่
อร่อยแล้วแหละ น้ำมันงา
Okay?
ที่ตอนนี้เนี่ย
ใส่งาเพิ่ม
เออพริกไทยเพิ่ม
อ่า
เอ๊ะ
ซี่โครงนะคะ เราจะหมักไว้ประมาณ สามสิบ นาที ใช่ไหมคะ คุณยายหนิง
ค่ะ
แล้วก็ย่าง
โอเคใช้ได้แล้วน้ำสลัด
Check again.
No, don't need it.
Do we need เขาเรียกว่า
Chef, where is the one I uh, bring from home?
red oak นะคะ
Sorry?
The, the dressing for salad. Where is I bring from home?
Which kind of dressing?
หลายๆท่านที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะเออแล้วจะได้กินไหมล่ะ
You not see it?
เดี๋ยวจะได้ ชิมทุก
Of course, yes, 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 yes.
ท่านนะคะเดี๋ยวเราจะ นำไปส่งไปเสิร์ฟ
เอาอันนั้นมาใส่ใส่ถ้วยใหญ่ ๆ มาเลย เทใส่ถ้วยใหญ่ๆ Put in the big bowl.
We have inside, yes.
Okay, take it.
Should you bring it?
What?
<laughs> อ้าวเตรียมค่ะเตรียมชิมเลยนะคะ ตอนนี้หลายๆท่านได้ไปแล้ว
อ่า
ได้ชิม
Take it.
น้ำสลัดสูตร signature ของคุณยายหนิงด้วยนะคะ
โอเค thank you. You can mix together.
one hundred percent.
อืม สับผักนะคะ น่าทานมากๆเลย
เออ
คุณยายหนิงคะเวลาที่เราทำอาหารเนี่ย บางทีเสื้อผ้าก็อาจจะมีกลิ่นติดกลิ่นอะไรแบบนี้บ้างนะคะ ต้องมีสเปรย์ค่ะ สเปรย์ฉีดผ้านะที่เราเอามาโชว์ในงานด้วยนะคะ กับสเปรย์ของ Oriental Princess
ค่ะ
อืม
มีค่ะ
ใช้ประจำเลยด้วย
กลิ่นหอมชื่นใจดีค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
ก็ช่วยลดกลิ่นอับได้นะคะ เพิ่มความหอมถนอมผ้าทำกับข้าวเสร็จปุ๊บ ฉีดปั๊บ หอมกรุ่นเลย
ประมาณนั้น
นี่นะคะอ่ะใส่หอมแดงซอย หั่นขวาง
อ่า
แล้วก็มะเขือเทศลงไป
แบบไหนก็ได้ จะหั่นแบบไหนก็ได้ ตามใจชอบนะคะ
อืม เชฟคาร์โลก็ช่วยนะ ช่วยแยกหอมให้แบบเป็นชิ้นๆ
To learn.
<laughs> And what what is this thing called again? Is it radish?
Is it ready?
It well.
โอเค
And
Bye.
pour. มีความ international มาก ๆ เลยนะคะสำหรับเมนูของครัวยายหนิงวันนี้นะคะ ถามคุณยายหนิงนิดนึงดีกว่า นอกจากจะอาหารไทยแล้วเนี่ยมีชอบอาหารอื่น ๆ หรือว่ามีทำอาหารของชาติอื่นบ้างไหมคะที่บ้าน
มีทั่วไปนะคะก็ทำได้หลายอย่างอยู่
อืม มีเลี้ยวไปประเทศไหนบ้างคะ
ยายก็ทำไปมั่วๆจำไปกินแล้วก็จำจำแล้วก็มาทำค่ะ
อื ม
แต่ก็มาปรับเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเราจะกินเหมือนเขาเลยอาเชฟลองชิม
ค่ะ
Should I try? Of course I try.
Yes, right.
That it's beautiful.
นี่
อ่า ตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับสลัดแล้วก็ dressing นะคะ
น่าจะใช้ช่อง
ท่านสื่อมวลชนหลายท่านนะคะ อุทิศตนมากยังไม่กินถ่ายรูปก่อน <laughs> Oh, you taste it with the radish too.
Of course,
อื
everything.
มต้องเวลาชิมต้องชิมทุกๆอย่างพร้อมกันนะคะ
Wow, very good.
ว้าว satisfied โอ้เชฟบอกอร่อยมากอ่ะหลาย ๆ ท่านที่โชคดีได้ทานอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอร่อย
เดี๋ยวบอกว่าไม่อร่อยก็พูดว่าอร่อยเนี่ย
ครับมาหนึ่งสอง ครับแนวตั้งนะครับหนึ่งสอง ขอบคุณนะครับมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
นะคะน้องชมครับก็พี่นะทั้งสองท่านค่ะ ขออีกรูปนะคะคุณแม่น้องชมครับ ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งสอง อีกทีหนึ่งนะคะแป๊บนึงนะนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สองท่านกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ค่ะ
โทษครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ มา ไปค้างอะไรตรงนั้น เหมือนเรียกเราตกใจ ค้างตรงหน้าเขา ขอกล้องนี้ด้วยนะคะพี่ชมแม่หนิงนะคะ พี่ชมค่ะ ขอบคุณค่ะต่อกล้องนี้ด้วยค่ะต่อกล้องนี้ด้วยค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
ยิ้มสวยนะครับหนึ่งสองโอเคอีกรอบนะครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะคุณแม่ขออนุญาตนะคะน้องชมหนึ่งสองสามค่ะขออีกรูปนะคะอีกรูปนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแล้วขอพี่
โอเคได้ค่ะได้ค่ะโอเค
ต้องขยับไปขยับได้นิดนึงครับ Can you this side move a little bit this side please just half step Yes, everything is good.